สิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับ คู่มือเตรียมสอบขับรถภาคทฤษฎี Theory test นะคะ อันนี้ครูทำออกมาเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะ ชุดหนึ่งนะคะจะมีทั้งหมด สอง เล่มนะคะ มี สอง เล่มแบบนี้ เล่มที่ หนึ่ง ก็จะมีตั้งแต่บทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ เจ็ด แล้วก็เล่มที่ สอง บทที่ แปด ถึงบทที่ สิบสี่ นะคะ ด้านในก็คือจะมีในส่วนของเนื้อหานะคะ แล้วก็ข้อสอบนะคะที่มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะปริ้นสีนะคะ ภาพสวยงามให้เราเอาไปฝึกทำไปอ่านทำความเข้าใจแล้วก็ในแบบฝึกหัดจะมีเฉลยให้ด้วยนะคะ จะ highlight keyword ช่วยจำ นะคะ แบบนี้นะคะมีทั้งหมด สอง เล่มนะคะ รวมแล้วก็ประมาณ สามร้อยสี่สิบหก หน้านะคะ รวมปกนะคะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะเป็นสีอ่านง่ายสบายตา มี highlight keyword ช่วยจำ นะคะ โอเคนะคะสำหรับใครที่เตรียมตัวไปสอบ นะคะใบขับขี่ก็สนใจก็ทักมาได้นะคะ